ท่าอะไรลูก ท่าอะไรคะ ท่าอะไรคะบอกคุณพ่อหน่อย ท่าอะไรคะ ท่าอะไรคะ บอกคุณพ่อหน่อยสิคะ ท่าอะไรนี่ ท่าอะไรนี่ ท่าอะไรคะนี่ ฮะ
ท่าสะพานโค้งค่ะคุณพ่อ
โอ้เดี๋ยวจะเป็นนักยิมนาสติกเหรอลูก
หนูจะทำสะพานโค้งค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มให้คุณพ่อดูหน่อยยิ้มให้คุณพ่อดูหน่อยค่ะ
หนูจะทำสะพานโค้งค่ะ
ท่าอะไร ท่าอะไร มันจะตกไอ้ลูกเนี่ย